Vlog one day วันนี้
เราสองคนจะพาเพื่อนเที่ยวกันจ้า
จะพาเพื่อนเที่ยวกัน
ไปกันเลย
ก่อนออกเดินทางต้องสวมหมวกกันน็อกทั้งคนขับและคนซ้อนด้วยนะจ๊ะ ไปกันเลย ร้านแรกน้ำมะม่วงเบาปาน นี่เราก็ขับรถนะคะ และแล้วก็
นี่ครับเราก็ถึงแล้วนะครับกับร้าน
ร้านน้ำมะม่วงเบาสดปั่นค่ะ ไปกันเล
เย
ย
้
เข้าร้านมาแล้วก็ขออนุญาตถ่ายคลิปก่อนนะคะ เจ้าของร้านก็น่ารัก friendly มากๆเลย มีการจัด prop ให้เราได้ถ่ายสวยๆ งามๆ ตั้งใจทำมาก นี่เราก็สั่งไปเลยคนละแก้วนะคะ เพื่อความสดชื่นในตอนเช้า เปรี้ยวตาสว่างเลยจ้า นี่นะคะก็คือมีท็อปปิ้งเป็นมะม่วงเบา สดๆจากสวนคุณติ๊กเลยค่ะ ราดด้วยน้ำปลาหวานและพริกเกลือนะคะ เราทั้ง 6 คนก็อุดหนุนมาเลยคนละแก้ว ดื่มแล้วสดชื่นมาก มีท็อปปิ้งเป็นน้ำปลาหวานที่เข้มข้นสุดๆ นี่คือพี่เขาน่ารักมากถ่ายคลิปให้เราด้วย น่ารักสุดๆ จากนี้ก็ไปกันต่อที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหางหมู เจ้าในตำนานมา 80 ปี ที่ถนนนางงามค่ะ signature ของร้านเขาก็บอกเลยว่าก๋วยเตี๋ยวหางหมู นี่เราก็จะสั่งก๋วยเตี๋ยวหางหมูนะคะ แต่ว่าสั่งเป็นหางหมูแยกไปทานเล่นด้วย จะเป็นลวกจิ้ม ราคาย่อมเยานะทุกคน ลวกจิ้มหางหมูอย่างเดียวก็แค่ 60 บาท ก๋วยเตี๋ยวก็เริ่มต้นที่ถ้วยละ 50 จะใส่หางหมูหรือไม่ใส่หางหมูก็ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งของเขาที่อร่อยมากๆคือ ลูกชิ้นหมูปั้นสดราดซอสน้ำแดงคือฟินมากค่ะ แล้วผักบุ้งของเขาคือไม่เคยเจอเลย เอาไปลวกทั้งต้น แล้วนำมาตัดใส่ ฉับๆๆนี่นะจ๊ะ ได้แล้ว มีสั่ง accessory มาทานเพิ่ม ทานไปก็เมาท์มอยกันไป วางแผนเพื่อจะไปเที่ยวต่อหลังจากนี้ว่าจะไปไหนดี และแล้วก็ตกค่ำมา เราก็มาถนนคนเดิน ร้านที่เราอยากกินมากๆคือขนมโคค่ะทุกคน นี่คือขนมโคปั้นสดๆนะคลุกมะพร้าวอ่อน หอมมาก คือทำสดๆร้อนๆกันหน้าร้านขายที่กระทงละ 20 บาท แล้วกระทงของเขาก็คือใช้วัสดุจากธรรมชาติ น่าทานมากทุกคน อร่อย เยี่ยมไปเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็ขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ